สำหรับคนเกิดพุธกลางคืนสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของนิสัยนะครับสำหรับลักษณะแรก นิสัยไพ่ขึ้นเป็นไพ่ งัดข้อ ในเรื่องของไพ่งัดข้อนิสัยตัวลักษณะที่หนึ่งคนนี้นะเป็นคนที่ต่อสู้นะเออเอาชนะกับทุกสิ่งอย่างไม่ยอมแพ้นะครับเอ่อในเรื่องสิ่งต่างๆที่ทำในเรื่องต่างๆที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตไม่เคยยอมแพ้กับเรื่องใดเลยเป็นคนที่เอาชนะนะในเรื่องทุกเรื่องอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากแค่ไหนหรืออุปสรรคเรื่องอะไรเนี่ย ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ในทุกๆเรื่องรวมไปถึงเรื่องของการแต่งตัวด้วยนะเออเป็นคนที่แบบแต่งตัวเอาชนะคนอื่นด้วยไม่ว่าใครจะแต่งตัวเด่นกว่าไม่ได้เลยนะเออต้องเด่นกว่านะต้องเก่งกว่าต้องเท่กว่าต้องสวยกว่าต้องหล่อกว่าทุกๆด้านนะเออถือว่าเป็นคนชอบเอาชนะคนนะอ่ะต่อมาเรื่องของทัศนคติล่ะไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ผู้เฒ่า ไพ่ผู้เฒ่านี้หมายถึงเรื่องของคนคนนี้เป็นคนที่ เป็นความมีความคิดที่มีเหตุมีผลนะเวลาจะทำอะไรก็ตามนะในเรื่องของอ่าการใช้ชีวิตเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเหตุผลมาก่อนอารมณ์นะครับถึงแม้ว่าเอ่อนิสัยเป็นคนชอบเอาชนะนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจเนี่ยเขายอมนะ <laughs> ยอมแต่ว่ายอมนี่ไม่ได้ไม่ได้ยอมเพราะอารมณ์นะเออยอมเพราะเหตุผลด้วยถ้ามีเหตุผลมากพอก็ยอมทุกอย่างแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลนะครับอย่างเต็มที่เหมือนกันแล้วก็เอ่อรวมไปถึงเรื่องของเป็นคนที่ให้พลังบวกได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ผ่านโลกอะไรมาเยอะนะแล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์ความรักก็ดีด้วยนะในเรื่องสิ่งต่างๆที่ไม่ว่าตัวตัวคุณเองถ้าหากเจอคนนี้เขาก็พร้อมที่จะ เข้าหาช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีเหมือนกันนะครับอ่าดูซิในเรื่องของลักษณะที่หนึ่งเนี่ยเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็นไพ่นางฟ้านะเป็นคน extrovert อ่าค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบที่จะเข้าสังคมนะเออเข้าหาผู้อื่นนะครับต่อมามาดูซิว่า มีอายุน้อยอายุมากหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่คือว่าเป็นคนที่อายุเท่าๆกับคุณนะครับ แล้วดูซิว่าเมื่อซิว่าเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่ไสยศาสตร์เขาเป็นคนที่เป็นคนไทยนะครับ ถ้าหากชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรถึงจะครองใจคนนี้ได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเจ็ดเหรียญนะครับมันคอยดูแลรักษาดวงใจนะลักษณะหนึ่งเป็นคนที่ ชอบให้คนเอาใจนะเออชอบให้คนดูแลหัวใจชอบให้เอาอกเอาใจนะพูดคำดีๆนะพูดคำหวานๆนะมีเรื่องของ สร้างความรู้สึกเล็กๆน้อยๆใส่ใจดูแลในเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็รับฟังนะในสิ่งที่ ตัวลักษณะหนึ่งเขาอาจจะคิดเยอะคิดมากในบางเรื่องบางส่วนหรืออยากมีเรื่องเล่าแต่เล่าให้ใครฟังไม่ได้หากคุณเป็นคนที่รับฟังนะคนลักษณะหนึ่งเนี่ยเขาก็ยิ่งที่จะเข้าหานะตัวคุณมากขึ้นแล้วก็รักคุณมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่สองกันต่อจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของนิสัยนะครับสำหรับลักษณะที่สอง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่โปร่งนะในเรื่องของลักษณะที่สองเนี่ยอืมเป็นคนที่ คิดลบเหมือนกันนะ <laughs> คือมันเหมือนเขาเจอเรื่องทุกข์มาเยอะนะผ่านโลกมาหลายรูปแบบเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ลบ มาก่อนอันดับแรกเลยนะ เพราะว่าในเรื่องของความรู้สึกนะเหมือนพยายามที่จะหาคำตอบนะในเรื่องของชีวิตพยายามจะหาคำตอบในเรื่องของใจนะเวลาที่จะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับและที่สองเนี่ยคือเวลาถ้าสังเกตในเรื่องของการแต่งตัวจะเป็นคนแต่งตัวง่ายๆนะอาจจะเสื้อยืดกางเกงยีนแบบนี้ง่ายๆเลยนะไม่ได้ซีเรียสกับการแต่งตัวมากนักเพราะว่าไม่อยากจะไปคิดเยอะถ้าใครจะชอบเขาหรือว่าจะโอเคกับคนรักษาที่สองเนี่ยก็เอาตามที่เขาเป็นเลยนะเออเอาตามที่รักษาที่สองเขาเป็นเลยก็ไม่คิดอะไรเยอะแยะมากมายนะอ่ะดูซิในเรื่องของทัศนคติล่ะ ทัศนคติไพ่ขึ้นในเรื่องของพยาบาลนะ อืมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะถ้าจะมีรักใครสักคนเพราะว่ามันเหมือนอ่านิสัยเขาเจออะไรมาเยอะอะมันก็เลยทำให้เขาไม่ได้ค่อยอะไรมากมายแต่พอถ้ามันได้รักใครเนี่ยก็จริงจังนะเออก็พร้อมที่จะทุ่มเทเหมือนกันแต่ก็ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าทุ่มเทถ้าหากเขาโดนทุ่มทิ้งเนี่ยค่อนข้างจะแบบโอ้โฮเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นแบบหนักอะคือเขาค่อนข้างจะจริงจังมากๆหากคุณได้เจอคนคนเนี้ยก็ถ้าเขาจริงจังมาแล้วก็ต้องจริงจังกลับนะถ้าหากคุณไม่พร้อมเนี่ยก็ต้องถอยห่างดีกว่าเพราะเขาจริงจังเกินเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิมาดูซิว่าในเรื่องของ ลักษณะที่สองเนี่ยเป็นคน introvert หรือ extrovert นะครับ ไพ่คือเป็นไพ่สามสิบบาทนะเขาเป็นคน introvert นะครับเป็นคนชอบไม่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะชอบอยู่กับตัวเองมากกว่านะครับ แล้วเขาคนนี้นะครับ อายุน้อยอายุมากหรือว่าเท่ากับคุณ ลักษณะที่สองนะครับเป็นคนที่อายุเท่ากับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับเขาเป็นคนไทยนะครับอ่ะดูซิว่าถ้าหากชอบคนนี้นะลักษณะที่สองเนี่ยจะทำอย่างไรจะครองใจก็ได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่สิบดาบนะคนที่ฆ่าฉัน <laughs> ก็เพียงแค่ว่าอย่าไปหักอกนะ <laughs> รักในสายสองก็พอนะเออถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็ไปนะไม่ต้องไม่ต้องยื้อนะครับไม่ต้องมาเอ่อแบบ มาคุยอะไรกันก่อนนะชอบก็บอกเลยตรงๆนะถ้าไม่ชอบก็ไปเลยเขาจะไม่ทุกข์ใจนะเออไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะว่าราศีสองเนี่ยเขาจริงจังกับชีวิตและพร้อมที่จะมีความรักโดยทันทีแล้วก็พร้อมที่จะไปดำเนินต่อไปทั้งชีวิตได้นะเออต้องระวังเหมือนกันถ้าไม่ชอบก็ถอยห่างดีกว่านะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่สองนะครับจะมาดูลักษณะที่สามกันต่อจะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะที่สามนะครับจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของนิสัยนะครับสำหรับลักษณะที่สาม ไพ่เกินไพ่ เด็กตอบคำถามนะครับลักษณะที่สามนะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะเจอแบบเด็กเด็กๆนะเออไปเจอที่เขาเป็นคนที่เวลาจะคิดอะไรเนี่ยก็ชอบเรียนรู้ชอบถามชอบพูดชอบคุยชอบเจรจานะชอบเรียนรู้ชอบทำความรู้จักนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามอ่าเวลาใครที่มองลักษณะที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่านิสัยดีจิตใจดีชอบช่วยเหลือนะครับอ่ะดูซิว่าในเรื่องของทัศนคติล่ะ ทัศนคติไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ทาสี ไพ่ทาสีเนี่ยคือเขาคนนี้เวลาจะทำอะไรเขาบริสุทธิ์อะจิตใจบริสุทธิ์ไม่คิดอะไรเยอะนะครับไม่คิดอะไรมากนะเออในเรื่องสิ่งต่างๆก็ชอบที่จะช่วยเหลือนะชอบที่จะอ่าบอกรักเออชอบที่จะพูดตรงๆนะไม่ชอบที่จะแบบมานั่งโกหกมานั่งปกปิดว่าเป็นคนแบบไหนเป็นคนอย่างไรนะคือถ้าไม่มีเขาก็บอกไม่มีเลยนะเออถ้ามีก็บอกมีเลยไม่ไม่ปกปิดซ่อนในทุกสิ่งทุกอย่างนะไพ่ก็เหมือนเป็นเป็นเสื้อขาวผ้าขาวไปหมดเลยเห็นไหมเป็นคนที่จิตใจดีนะเออเป็นคนที่ความคิดดีๆคนหนึ่งแล้วให้พลังบวกกับ ใครที่เขาเนี่ยคิดว่ารักใครที่เขาคิดว่าชอบเนี่ยก็เต็มที่เหมือนกันนะครับมาชื่อว่า ลักษณะที่สามนะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะอืมลักษณะที่สามเป็นคน introvert เลยนะไพ่ขึ้นหันหน้าหันหน้าหันหลังนะคือไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่นะครับมาชื่อว่าอายุน้อยอายุมากหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนที่อายุเท่าเท่ากับคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับอืมดูซิว่าสำหรับลักษณะที่สามนะหากคุณเลือกว่าชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจคนนี้ได้บ้างนะ ไพ่คือเป็นไพ่หกดาบนะครับเป็นคนที่เข้าถึงยากนะอืมถ้าอยากที่จะครองใจนะลักษณะที่สามเนี่ยก็ต้องพยายามทำความรู้จักนะว่าคนคนนี้รู้สึกอย่างไรนะแล้วอ่าเขาต้องการความรักแบบไหนพยายามเข้าหาพยายามพูดพยายามคุยนะพยายามที่จะอ่า เอาอกเอาใจเนี่ยไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยเนี่ยพยายามสังเกตดูว่าเอ้ยเขาเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วเราจะเอาใจเขาแบบไหนหรือวันนี้เขาทุกข์เรื่องอะไรก็พยายามจะให้พลังใจตัวแบบคนรักษาสามได้เยอะๆนะจะได้ครองใจเขาได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ จบไปแล้วสำหรับสามลักษณะนะครับเดี๋ยวมาดูสถานที่ดีกว่านะสับที่จะเจอที่ไหนได้บ้างทั้งสามลักษณะนี้นะครับ สำหรับสถานที่แรกนะครับ ไพ่คือเป็นไพ่สิ่งใหม่นะมีโอกาสจะเจอคนคนนี้นะจากการที่คุณไปทำงานนะหรือว่าคุณได้ออกนอกสถานที่นะครับไปต่างจังหวัดนะไปต่างประเทศหรือไปสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยไปนะครับก็ได้พบเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสถานที่สองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เสี่ยงทายการพนัน <laughs> มันก็มีโอกาสนะแต่ว่าไม่ไม่ถึงขั้นไปต้องไปเข้าบ่อนอะไรขนาดนั้นนะเออไม่ได้ไปเล่นการพนันได้เจอนะแต่เป็นรูปแบบที่อาจจะไปในเรื่องของอ่าไปคาเฟ่ไปผับไปบาร์อะไรแบบนี้ไปในสังคมต่างๆที่คุณอาจจะไป drink ไปดื่มเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอพบเจอคนคนนี้เหมือนกันนะครับ มาดูสถานที่สามนะ สถานที่สามไปขึ้นในเรื่องของเทรนเนอร์ อืม ถ้าหากช่วงนี้นะคุณ อ่า รักษาสุขภาพนะ ออกกำลังกายนะ <chuckles> มีโอกาสได้พบรักเทรนเนอร์เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็มีโอกาสนะ หรือจะไปเจอคนที่ออกกำลังกายข้างๆกับคุณก็ได้นะครับ ก็ ก็ลองดูนะ เออ ช่วงนี้ก็เป็นการรักษาสุขภาพ แล้วก็ไปเพิ่มโอกาสให้พบเจอความรักในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าลักษณะที่ควรระวังในห้วงช่วงนี้เป็นลักษณะไหนบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่นั่งรถเข็นนะครับ เอ่อ ในเรื่องของลักษณะเนี้ยเป็นในเรื่องของการที่เขามาพร้อมความทุกข์ มาพร้อมความน่าสงสารนะ อืม มัน มันเป็นในเรื่องของการที่พยายามที่จะบ่งบอกว่าเขาทุกข์เรื่องอะไร เขาเป็นอย่างไร พยายามจะเข้าหา พยายามที่จะพูดคุย พยายามที่จะพบเจอตัวคุณนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นไพ่เฒ่าหัวงู อืม อันนี้มาพร้อมผลประโยชน์เลยนะ ชื่อไพ่ก็ตรงๆแล้วนะ คือเขาก็หวังผลประโยชน์กับตัวของตัวคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ตัวคุณด้วยนะ เออ ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าเขาคิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไพ่ขึ้นเป็นข้างบนหัวเนี่ยเป็นงูเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นชั่งน้ำหนักนะ เขาพร้อมที่จะเข้าหาตัวคุณนะ เขาพยายามจะสังเกตตัวคุณด้วยนะครับว่า เอ่อ ตัวคุณขาดเรื่องอะไร เขาจะเสริมตรงนั้นเพื่อจะเอาอกเอาใจตัวคุณในช่วงแรกๆนะครับ พอเขาได้สมอารมณ์หมายของเขาแล้วเนี่ย เออ มันก็ทำให้เขาหนีหายตายจากไปตัวคุณด้วยด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยความรักในลักษณะเนี้ยก็ถือว่าไม่ได้มาเพราะความรักแบบแท้จริงอ่ะ มาพร้อมในเรื่องของผลประโยชน์มากกว่า ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้เจอคนที่ใช่ ความรักที่ชอบ ดวงดีได้ ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ